นี่ครับ จุดที่สองครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับ 4-5 ดอกครับ ดูซิจะอ่อนหรือจะแก่อันนี้ ถ้าแก่ก็เป็นพันนะครับ ถ้าอ่อนเดี๋ยวเอาไว้กินเนาะ เดี๋ยวค่อยไปล้างดูแล้วกันนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ไม่เตรียมอาวุธครับ <laughs> ตอนนี้เตรียมอาวุธเรียบร้อย ดูซิจะเจอเพิ่มไหม นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ แก่อ่อนก็ได้ไม่เกี่ยงครับ อ่อนก็กินครับ แก่ก็เป็นพัน โอ้ ตาดีมากเลยครับ กล้องผมนี่ เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะ โอ้ มันอ่อนนะนี่นะ ดูไปดูมาแล้วนี่ครับ ครั้งที่แล้วนี่เขาขึ้นมาบนนี้เลยครับ บนจอมปลวกอย่างนี้เลย แทงหัวแทงดอกนะครับ รอบนี้ก็ได้อีกประมาณ 10 เมตรนะครับ น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปจุดที่ 3 กันครับ